เต็มลำติดตามไปคงไม่ถึงฝั่งขอบคุณครับ
เย้
ดูใจดำแต่ฉันหวังดี ที่ต้องทิ้งเธอตามลำพังไม่อยากให้เธอลำบากด้วยกั
ด้วยกัน
น ความจริงใจ
ความจริงใจ
สื่อสารลำบาก
สารลำบา ก
ฝากความหมายในเพลงบางคำเพื่อสักวันเธออาจเข้าใจ
บาง เธออาจ
เพื่อสักวัน
เธอ
เธอให้ อภัย
เย้ขอบคุณมากน้องัเวฟเจอกันใหม่นะจ๊ะขอบคุณเพลงเพราะๆค่ะ cheer up cheer up ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร บขอบคุณครับ ขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณด้วยนะครับ
สวัสดีนะคะ อ่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ นะเป็นไงพวกเธอก็หลงติดอ่ะเดี๋ยวฉันจะคุยเรื่องสุดท้ายนะแต่ก่อนคุยนะฉันพาพวกเธอไปยนความงามดอก ชื่อดอกอะไรนะทุกคน เนี่ยฉันเอามาปลูกไว้ตั้งแต่ต้นเล็กๆเนี่ยฉันภูมิใจนำเหนอมากเลย ดอกอะไรอ่ะ โอ้โหเวลามันร่วงมานะมันเป็นสีม่วงนะมันสวยมาก พวงคามใช่ไหมเออเนี่ยเอามาปลูกไว้ตั้งแต่ต้นแค่เนี้ยต้นแค่เนี้ย เนี่ยตอนเนี้ยดูดิ นะดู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 อ่านี่นี่มาดูฝั่งนี้เดี๋ยวฉันให้ดูตรง เนี่ย แดดแดดนะนี่นี่ดูดูดูฝั่งโน้นนะคะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะนั่นน่ะม่วงม่วงเนี่ยฝั่งฝั่งนี้ข้างๆบ้าน พวงคามโอ้ยสวยไหม สวยเนาะ โอ้ยสวยมาก เนี่ยฉันยังนึกอยู่เลยว่ามันไม่ออกดอกหรือเปล่าเพราะว่าไอ้ตัวสีขาวๆอ่ะแล้วดาวันมันออกไปแล้ว เนี่ยมันเพิ่งออกดูดิ เต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้เลิศมากอ่ะเธอ นี่นี่ดู ดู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  โอ้เลิศเลิศจริง เลิศจริงเลิศจังนะ นี่นี่นี่ฝั่งนี้ก็หลอมแหลมหลอมแหลมฝั่งนี้แดดไม่แรง เขาน่าจะชอบแดดแรงๆเนาะเพราะว่า มันหง่ำอ่ะมันหง่ำอ่ะเดี๋ยวฉันให้เธอดูนี่ สามีฉันบอกว่า จะตัดมันยังไงดีเนาะมันทำไมดอกบัวมันดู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  นะดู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  ใช่ คือพวกเนี้ยมันชอบแดดนะเธอนะ นี่ฉันมีปลาสีทองนะเธอนะ เออฉันก็อวดนะฉันก็เป็นคนขี้อวดนิดนึงอวดปลาฉันเนี่ยปลาสีทองฉันเนี่ย นะนี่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  พอกลางวันนะมันก็ลงลงไปดำผุดดำว่ายนะเธอนะเออเป็นไง เออ เขาชอบร้อนๆใช่ไหม แต่ว่าหน้าหนาวอ่ะรัตวันออกนะเธอนะเออรัตวันออกนะ อืม มาเดี๋ยวฉันมาคุยเรื่อง คุณเจนิดนึงนะคุณเจสวยจังเลยอ่ะคุณเจมีน้อง เพิ่งรู้นะเนี่ยเพราะว่า หลังๆมาไม่เห็นน้องเจไลฟ์เนาะ น้องเจเป็นพระพี่เลี้ยงค่ะเป็นพระพี่เลี้ยงน้องกามินนะคะ ถ้าใครที่อยู่กับกามินแรกๆเนี่ยรุ่นแรกๆเนี่ยจะรู้เนาะว่าน้องเจนี่นี่สวยไหมสวยไหม นี่ นะ นี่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  นี่บ้านฉันบ้านฉัน นี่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 เป็นไงเป็นไงเอ๊ นะถ้าใครอยู่กับน้องเจแรกๆอ่ะคือจะรู้นะคะก็แรกๆเนี่ยก็เนี่ยแหละก็เข้าไปให้กำลังใจ เป็นระยะระยะนะ น้องเจน่ารักน้องเจน่ารักนะ เออเมื่อกี้ไม่ใช่เรื่องดราม่านะ ไม่ต้องพี่เห็นหลายคนพิมพ์มาว่าโน่นนั่นนี่เป็นเรื่องเก่าเรื่องดราม่าไม่เออ เราไม่รู้หรอกว่ามีเรื่องอะไรคือจริงๆจะบอกว่าน้องเจเขาก็พูดบ่อยๆเรื่อง เรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะก็ไม่โฟกัสแล้วกัน คือมันเป็นความคิดเห็นของ บางกลุ่มบางคนนะคะส่วนตัวเนี่ย ต้องบอกว่าเออคุณเจคือพระพี่เลี้ยงแล้วก็รักน้องรักกามินจริงๆนะคะต้องบอกว่ารักกามินจริงๆแล้วก็ เขาเป็นคนที่ ไม่หนีไปไหนเลยนะ ไม่จากไปไหนนะคะจะไม่จากไปไหนเลยเอาจริงๆพี่จะบอกว่าเออคุณเจเนี่ยเป็นคนที่เออไม่จากไปไหนนะ สิบสาม เอ็น พี่ว่าเธอเนี่ยอาจจะโฟกัสมากเกินไปนะกับเรื่องดราม่าเนี่ย เออเออเนาะเออเพราะฉะนั้นเนี่ย สิบสาม เอ็น ต้องต้องปล่อยผ่านบ้างนะพี่เห็น สิบสาม เอ็น พิมพ์มาเยอะละ สามีจะกินไข่เจียวนะ เออพี่ว่ามันต้องมันต้องปล่อยผ่านนะคะมันต้องปล่อยผ่านนะตัวคุณเองคุณก็ต้องปล่อยปล่อยผ่านในบางเรื่องนะคะ เออ อันนี้คือเป็นความในใจของคุณแม่เขาต้องการจะมาระบายเพราะช่วงนี้เขาไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลยนะคุณเจอ่ะไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลย พี่ก็เห็นอยู่ว่าเขาไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะอืมเนาะแล้วก็ เอ่อด้อมเราเนี่ยคือหยุดน่าจะหยุดในเรื่องของการ pressure กันและกันแล้วก็เวลาคนไหนพูดอะไรไม่ถูกใจนะเราก็เราก็เหมือนกับว่าไม่ถูกพอไม่ถูกใจเราเราก็ต้องแบบโน่นนั่นนี่นะคะอ่ะเข้าใจคุณแม่กำลังท้องนิดนึงนะคะเข้าใจ กลุ่มบุคคลนิดนึงเราจะชอบกลุ่มบุคคลไหนเราจะ cheer up กลุ่มบุคคลคนคนไหนอันนี้มันเป็นเรื่องของเราแหละนะคะ นะคะแล้วแล้วเนี่ยคนที่เขาเป็น host หรือว่าอยู่ตรงจุดนี้พี่ก็ไม่ได้สนใจหรอกว่าใครจะชอบพี่หรือไม่ชอบพี่นะแล้วก็พี่ก็ไม่สนใจว่าใครเนี่ยจะเข้าข้างหรือไม่เข้าข้างใครจะอยู่พวกไหนอะไรยังไงนะพี่ไม่สนใจเพราะว่าพี่บอกแล้วว่าพี่เป็นของพี่อย่างนี้แล้วพี่ก็มีจุดยืนอย่างนี้พี่โฟกัสที่กามินนะพี่ไม่ได้สนใจ เฮ้ยพวกคุณจะ กดติดตามคุณไม่กดติดตามคุณจะ follow ไม่ follow อะไรเนี้ยพี่บอกบอกตรงเลยนะ พี่ไม่ได้ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ค่อยได้มีผลอะไรกับชีวิตพี่เนาะ พี่ก็ เอ่อยังอยู่ในมุมของตัวเองนะคะยังเล่าข่าวนะที่เล่าข่าวทุกวันทุกวันทุกวันนะคะไม่ใช่เพราะอะไรเพราะมีความสุขแล้วก็มีกลุ่มเพื่อน มีกลุ่มพี่หวายมีกลุ่มคนที่ยังมาฟังพี่นะคะมีกลุ่มคนที่ยังชอบนะในตัวพี่พี่ไม่โฟกัสคนที่เกลียดเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ได้สนใจคนที่เกลียดเลยนะคะไม่สนใจและไม่ให้ค่าด้วยนะคะเพราะว่า เขาเกลียดเราอ่ะเขาไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้กับเรานอกจากคำด่า นะคะพี่สนใจคนที่รักพี่คนที่ชอบพี่เพราะในขณะเดียวกันนั่นหมายถึงว่าเขามีมุมมองที่คล้ายๆกับเรา เขามีความคิดที่เหมือนกับเราเขามี mindset ที่ใกล้เคียงกับเราเพราะฉะนั้น ดูปากมานานะคะ บ่ได้สนใจเลยนะคะใครจะจับแพะไปชนแกะเออพี่มานาไม่ขึ้นห้องนี้เพราะพี่มานาไม่ชอบห้องนี้พี่มานาไม่หนุนคนนี้เพราะพี่มานาไม่ชอบ no สน no care โอเคปะโอเคปะ สนใจคนที่เขารักเราคนที่รักกามินคนที่ชอบกามิน คนที่ชอบเรา ขอโทษนะอาจจะเห็นแก่ตัวนิดนึงนะคนที่ชอบกลุ่มเราเออไผสิบอกอีหยังกะสร้างเออ ข่อยงาม ข่อยงามที่สุดแล้วในปัตตภีเข้าใจบอข่อยเป็นคนหนาหัก ข่อยก็เลยบ่ได้สนใจผู้ใดเออข่อยสนใจแต่ลูกสาวข่อยเข้าใจบ่เออข่อยนี่งามที่สุดแล้วในโลกใบนี้โรคประสาทโรคไบโพลาร์โรคซึมเศร้า <laughs> เพราะฉะนั้น ขออภัยนะจ๊ะเออเสียใจด้วยนะคะไม่ชอบฉันเป็นปัญหาของคุณไม่ได้เป็นปัญหาของฉันนะคะฉันก็บ่ได้ไปขอเขาเจ้ากินเข้าใจบ่ข่อยก็บ่ได้ไปขอพริกขอน้ำปลาเจ้าเข้าใจบ่คู่มือนี่ข่อยเฮ็ดงานเองนะผัวข่อยก็บ่ได้ขอเงิน แม่นบ่ เพราะฉะนั้นเจ้าบ่แม่นครอบครัวข่อยเจ้าบ่แม่นผัวข่อยข่อยก็บ่ต้องสนใจเจ้าเจ้าบ่แม่นหมู่ข่อยเจ้าสั่งข่อยก็ใช่แล้วเออมันบ่แม่นปัญหาของข่อยจ้า เออ นะ อ่า say hello comment allez-vous อ่ะเออ bonjour comment allez-vous มา bien dormi เออบ่แม่นปัญหาของข่อย เข้าใจบ่ข่อยเว้าได้อยู่สามคำนี่แหละภาษาฝรั่งเศสน่ะ Je t'aime ว้ายเออ แม่นบ่เออ เพราะฉะนั้นใครจะชอบไม่ชอบก็เรื่องของเขา ถูกไหม เออ <laughs> ฟังบ่ออก เอ ไอ ฟังบ่ออกพี่น้อง เออ ว่าแล้วก็ไปแม่นบ่เออ เพราะฉะนั้นนะ เพราะฉะนั้นนะ เพราะฉะนั้นจำไว้นะคะ เราน่ะ ไปสนใจ ไปให้ค่าคนที่เขาด่าเรา ถามว่ามึงอยากด่าใช่ไหม มึงด่าไปสิ เออ กูทนได้ กูก็ทนไป กูทนไม่ได้ กูก็แจ้งความมึง เออ ถูกปะถูกปะกูทนไม่ได้ กูก็ฟ้องมึงค่ะ เออ กูก็ไม่ใช้ กูก็ไม่ใช้ทนายด้วยค่ะ เออ เข้าใจปะเออ เออ กูทนได้ กูก็จะดูมึงด้วยความขำขันนะคะ กูทนไม่ได้เมื่อไหร่ กูก็สวนมึงค่ะ เออ โอเคปะโอเคปะเออ สรุป สรุปเอาเป็นว่าเนี่ยนะ ตัวตน ตัวตนของข้าพเจ้านะ ข้าพเจ้า คิดบวกนะ แล้วก็บวกเลขเก่งด้วย เออ บวกเลขเก่งอยู่เด้ เห็นว่าก็ได้นะ เห็นแบบนี้นะ เนาะใช่ไหมเม <laughs> เออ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  ก็เป็นอย่างนี้ไง เป็นคนแบบประนีประนอมไง เป็นคนชอบทุกกลุ่ม ชอบทุกกลุ่มที่ไม่ด่าฉัน แล้วก็ชอบทุกกลุ่มที่ไม่ด่ากามิน ชอบทุกกลุ่มที่หนุนกามิน แต่นั่นไม่ได้หมายถึงว่าคุณต้องไปด่าคนอื่นนะ คุณรักกามิน แต่ไม่ได้หมายถึงว่าคุณต้องไปด่าคนอื่น แล้วให้กามินมารับผิดชอบ โอเคปะโอเคปะเล่าต่อว่าสันบ่มีเวลาแล้ว เออสิเฮ็ดสิเฮ็ดไข่เจียวให้ผัวกินว่า เออ นะ อืมอืม เราด่า เราด่า นั่นหมายถึงว่าคำพูดคำด่าเราน่ะ ถ้ามันไปมีผลกระทบกับคนอื่น ไปสร้างความเสียหายให้กับคนอื่น ไปละเมิดคนอื่น เราก็ต้องรับผิดชอบ ใช่ไหม เราอย่าไปคิดว่า เอ้ย เออ อัน อัน คอยปกป้องแม่ใหญ่มาหน้านี่แม่ใหญ่มาหน้าก็ต้องปกป้องคอยเด้คอยไปด่าผู้อื่นให้แม่ใหญ่มาหน้านี่ เออแม่ใหญ่มาหน้านี่ถึงมาหน้านี่ <coughs> คอยถือฟ้องนี่ คอยให้แม่ใหญ่มาหน้านี่มาซอยคอยดีกว่า เออ ไม่ใช่นะ ป้ามานาไม่ได้บอกให้พวกคุณไปไปด่าคนอื่น เข้าใจปะ พวกคุณต้องอยู่ในพื้นที่ของพวกคุณเอง ต่อให้อยู่ในพื้นที่ตัวเองก็อย่าไปด่าคนอื่น เข้าใจไหม เขาไม่ได้ด่าเราแล้วเราจะไปด่าเขาทำไมล่ะ ใช้ใครใช้ เออ พี่ก็ต้องถามว่าใครใช้ นะ อย่าไปบอกว่าการที่เราไปด่าคนอื่นเนี่ยเป็นการปกป้องนะ เอออย่าไปพูดแบบนั้นนะซอยคอยแนวสันเอออย่าไปพูดแบบนั้นนะคะเราต้องรับผิดชอบกับคำพูดของเราเนาะเราคำพูดนะพี่ก็เป็นคนอายุเยอะแล้วว่าเออจะตายจะตุ๋ยวันตุ๋ยพรุ่งพี่ก็ไม่รู้ไงพี่ก็ใช้ชีวิตที่เหลือให้เด็กมันนับถือนะไม่ให้เด็กมันด่านะเข้าใจปะเออแต่คนนับถือครึ่งนึงด่าครึ่งนึงก็โอเคก็ไม่เป็นไรเข้าใจได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเออคนเรามีปากทุกคนนั่นแหละ เนาะ มีปากทุกคนมีกระแสทุกคนพูดถึงกามินก็เป็นกระแสนะคะอย่าไปบอกสิว่าไม่มีกระแสมีกระแสทุกคนนะคะไป โน่นนั่นนี่โน่นนั่นนี่อยากให้คนชอบคนรักนั่นแสดงว่าเราเนี่ยก็อยากมีแสงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย หัดเข้าใจคนอื่นบ้างอย่าให้คนอื่นเข้าใจแต่ตัวเองนะคะอย่าให้โลกเนี่ยหมุนรอบตัวเองนะ โรคประสาทโรคไบโพล่าเนี่ยต้องเลิกนะรู้เปล่าเออนะอย่าโลกโลกเอาแต่ใจตัวเองเนี่ยต้องเลิกนะคะอยู่ในสังคมนะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะเอออยู่ในสังคมโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะต้องเลิกพวกเหล่านี้นะ เอาเป็นว่าหมาไม่มองเมียไม่เมินเมียไม่มองหมาไม่เอาผู้ชายไม่เอาภรรยาไม่เอาแฟนไม่เอาเนี่ย อันนี้เริ่มคบไม่ได้แล้วนะ จะบอกให้นะเออเริ่มคบไม่ได้แล้ว <laughs> เออเออเออใช่ไหมเออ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 เริ่มคบไม่ได้แล้วใครอยู่ใกล้แล้วอึดอัดใครอยู่ใกล้แล้วมีปัญหาใครอยู่ใกล้แล้วเจ็บใครอยู่ใกล้แล้วโอ้ พร้อมที่จะใช้คำพูดนี่แบบสวนคนอื่นตลอดเวลาเนี่ยต้อง รู้ป่ะ ต้องเริ่มนะพิจารณาตัวเองแล้วนะ เออนะ พี่น้องไม่เอานะพี่ก็ไม่อยากเอาพี่น้องนะแต่ พี่น้องเอาเฉพาะเวลาที่มันจะต้องให้ไปใช้หนี้แทนนะ นะเออเออพี่ ตัดหลายไม่ขาดนะเพราะอะไรสายของตัดบ่ขาดพี่น้องเออ โกรธไม่รู้กี่ครั้งแล้วบล็อกนะบล็อกบล็อกบ้านฟ้าบ้านดำบ้านเขียวมันก็พยายามหายูทอื่นมาสมัครมามา follow เรามากดไลค์บอกว่ามึงจะตามกูไปถึงไหนเนี่ยมึงเป็นสัมภเวสีเหรอวะสันไม่ได้แล้ววะสันมันว่าอย่างเงี้ยไม่ได้แล้ววะสันแหล่งเงินอยู่ตรงนี้วะสันมันว่าอย่างซี่พี่น้อง <laughs> สามีออกไปข้างนอกบอกว่ากลับมาต้องได้กินไข่เจียวเนี่ยฉันถือไข่เจียวอยู่สามใบเนี่ยฉันยังไม่ไปไหนเลยเออใช่ปะล่ะ นะฉันน่ะตัดหลายครั้งแล้วแต่มันไม่ไป ทำไงอ่ะฉันก็ต้องอยู่ <laughs> เออเธอไปถามดิเธอไปถามญาติฉันพี่ชายฉันสิทุกคนนะสงสารฉันมากเลยทุกวันเนี้ยส่งหลานนะเรียนนะ ใช้หนี้นะคะเออนะตอนนี้น้องสาวไม่มีสมัยก่อนยังช่วยกันหารนะคนละครึ่งนะเออคนละครึ่งนะตอนนี้เต็มเต็มนะ เต็มเต็มคนเดียวนะคาดว่าน่าจะทำงานไปจนถึงอายุหกสิบแหละ เห็นฉันคุยพวกเธอทุกวันเนี่ยฉันทำงานนะเธอนะฉันไม่ขอเงินสามีฉันใช้นะฉันจะบอกให้นะเออนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาของเจ้าบ่แม่นปัญหาของข่อยแล้วว่าซ่านเออ bye bye ทุกคนขอบคุณนะคะ bye bye <laughs> เดี๋ยวจะไม่ได้ลากัน
ไป ดี มันหมุนบ่เหลือชิ้น